ไม่เป็นไรเทมาให้ดูเลยเทมาเลย ดูนะ ที่ตกค้าง แล้วมันจะวิ่งออกได้ง่ายอย่างงี้ เอาออกมา200,000 กว่าโลไม่เคยดูแลบำรุงรักษานะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมบอกว่าให้เปลี่ยนปั๊มถ่ายน้ำมันนะ แต่ว่าคันนี้เขา service ร้านประจำ ร้านนั้นนะ <laughs> ให้เปลี่ยนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย นะ สวัสดีครับผมวันนี้เรามาเจอกันอีกหนึ่งคลิปหนึ่งงานเคนะครับกับงานแก้ไขปัญหานะควันออกก้านไม้วัดนะ ออกรุนแรงออกเยอะเลยคันนี้นะ ไม่ได้ถ่ายเบื้องต้นที่ดูนะโอ้โห นี่มาดูเอาส่องไฟให้หน่อยทีมงาน ส่องไฟให้หน่อย มาดู ตรงนี้ FC บอกขับมาประมาณ 200,000 กิโลนะครับคันนี้ โอ้โห จริงๆแล้ว ผมบอกให้เปลี่ยนปั๊มถ่ายน้ำมันเครื่องนะฮะเพราะว่าน้ำมันเครื่องหนึ่งไม่ผ่านนะครับ อันตรายมากนะกับเครื่องที่จะพังนะ200,000 กิโล คันนี้เอาเราจัดการซ่อมบำรุงนะจัดยาชุดไปหนึ่งชุดนะอันนี้ไม่ใช่ท่อไอดีนะ เห็นกันชัดเจนนะ โอ้โหแล้วดูปากท่อไอดีนี่ส่องไฟนี่ อ่ะ คันนี้ ซ่อมบำรุงนะเราจะทำอะไรบ้างนะครับหนึ่ง นะ ล้างท่อร่วม สองตั้งวาล์วนะครับ สาม หัวฉีดเทสใหม่เลยนะ จบแน่นอนคันนี้ปัญหาที่เกิดนะผมว่าแหวนรองหัวฉีดนี่น่าจะรั่วด้วยนะครับแล้วก็หัวฉีดดูว่าฉีดดีไหมบวมไหมนะ200,000 กว่ากิโลแล้วนะเดี๋ยวเราจัดการให้นะนี่ไม่ใช่ เศษจากท่อร่วมไม่ดีนะเศษจากเครื่องยนต์เลยนะครับผม เปลี่ยนปั๊มน้ำมันที่ถ่ายด่วนเลยนะเดี๋ยวคันนี้เราจะปัดชิ่งออกให้ใหม่เลยนะครับสกปรกมากนะครับผม จะดูฝาวาล์ว โอ้โห นะ ถ้าน้ำมันเครื่องดีๆจะไม่เป็นอย่างนี้นะครับระวังให้ดีนะ นี่ เสียเงินหนัก แล้วท่อไอดีจะขนาดไหนนะครับผม ท่อไอดีจะขนาดไหนนะ รอดูอีกทีนะครับผม น็อตแน่นทุกตัวนะคันนี้ ยังไม่เคยซ่อมบำรุงนะครับ ตึบเลยนะแล้วดูหัวฉีดมันจะออกยากไหมนะ สภาพขนาดนี้นะ การตั้งวาล์วนะก็ต้องปล่อย ให้เครื่องยนต์นะครับ เย็น ก่อนนะอย่างน้อยๆก็ทิ้งไว้ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ ให้เหล็กมันคลายตัวก่อนนะครับ ให้ความร้อนมันออกนะ อุณหภูมิเป็นส่วนสำคัญนะในการตั้งวาล์วนะร้อนๆนี่ห้ามตั้งเลยนะ มันไม่ เขาเรียกอะไรคงที่นะ การตั้งของเราก็ feeler gauge ที่ 0.15 นะตามสเปคของเขาในรถรุ่นนี้นะครับผม ทั้งสองฝั่งเลย ไอดีและไอเสียนะฮะ ตอนนี้ทีมงานของเรากำลังถอดท่อร่วมไอดีนะครับ มาดูท่อทางเดิน อากาศในเครื่องยนต์นะท่อไอดี ตรง ช่องไอดีฝั่งนี้นะโอ้โห โคตรสกปรกนะครับ อันนี้ สกปรกมากเดี๋ยวไปดูท่อไอดีนะครับ เดินไป อันนี้ ตำแหน่งลิ้นเร่งวาลิ้นปีกผีเสื้อนะ <laughs> สกปรกโคตรๆนะเอา มาดู นี่ ถ้าเป็นคนก็บอกว่าร้อง นะหายใจไม่ออกนะครับ ตัน ดูดิ ล้างครึ่งวันเสร็จไหมเนี่ย ดูโอ้โห ชัดเจนนะ ตรงนี้ เอา รอดูรอชมรอตามจะสะอาดจั่วขาวโบ๊ะไหมนะครับผม ไม่เป็นไรเทมาให้ดูเลยเทมาเลย ดูนะ ที่ตกค้าง แล้วมันจะวิ่งออกได้ไงนี่ ออกมา200,000 กว่าโลไม่เคยดูแลบำรุงรักษานะแล้วอีกอย่างหนึ่งผมบอกว่าให้เปลี่ยนปั๊มถ่ายน้ำมันนะ เพราะว่าคันนี้เขา service ร้านประจำ ร้านนั้นนะ <laughs> ให้เปลี่ยนที่ถ่ายน้ำมันเครื่องเลย นะ ลองเปลี่ยนที่ใหม่บ้างนะฮะเพราะว่า เกจน้ำมันก็เป็นส่วนสำคัญนะ น้ำมันเครื่องเราเนี่ยเปลี่ยนถ่ายผมถึงบอกว่าให้เลือกนะฮะ ให้เลือกปั๊มให้เลือก ที่ถ่ายนะ เอา เดี๋ยวจะล้างทำความสะอาดนะครับ อันนี้ก็ล้างทำความสะอาดได้บางส่วนนะครับ ก็เดี๋ยว ทำการฟลัชชิ่งน้ำมันนะต้องเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องด้วยนะ โอ้อันตรายมากเลยนะ แล้วก็เบ้า แหวนรองหัวฉีดทำความสะอาดให้ดีเลยนะเดี๋ยวเราใช้ เครื่องมือ เข้าไปขัดล้างทำความสะอาดนะก่อนที่จะประกอบเข้าไปนะตอนนี้กำลัง แค่เก็บไปก่อน เยอะมาก ดูเบ้าหัวฉีดดีๆนะก่อนที่จะประกอบเข้าไปเดี๋ยวเป็นปัญหานะครับ นะ ต่างจากภาพเบื้องแรกนะฮะโอ้โหของเก่าเขามันดำเหลือเกินนะตอนนี้เราขัด อะไร <laughs> ได้ใหม่ให้ได้เพียงเท่านี้นะฮะ ใช้เวลาล้างอยู่ประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยนะสำหรับ ท่อร่วมไอดีตัวนี้นะก็เหลือการประกอบแล้วก็จะมีพวกซีลแป๊บ ซีลเบ้านะซีลเบ้าหัวฉีดใส่ไปแล้วยางหัววาล์วใส่ไปแล้วนะครับ เหลือซีลแป๊บก็น่าจะใส่เข้าไปแล้วนะครับ ซีลแป๊บตัวนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็เหลือประกอบนะครับ กับงานซ่อมบำรุงใน Chevrolet Colorado 2005 ตัวนี้ไฟตา2ชั้นนะครับ ไม่เคยซ่อมบำรุงเลยนะฮะ เอาคันนี้ทีมงานเราประกอบ ชิ้นส่วนอะไรทุกชิ้นกลับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็สตาร์ทเครื่องยนต์ ลองดู อ้าว เอาไงเอาไง ยังไง ดูน้ำมันฮะรั่วซึมไหม
อันนั้น
เอาไปไป อุ้ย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  ติดแล้วนะคันนี้ เสียงเงียบกริบเลย เสียงเครื่องเงียบกริบเลยครับ มีไหมมีรอยรั่วไหมนั่น ไม่มีเนาะ ชัดเจน เวลาทำเครื่องยนต์ใหม่ๆก็อย่าเพิ่งเร่งนะสตาร์ทไปก่อนเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะให้อุณหภูมิความร้อนขึ้นก่อน ค่อยไปเร่งเครื่องนะครับ รันไปก่อนแป๊บหนึ่งนะ แล้วคันนี้ เดี๋ยวเราออกวิ่งทดสอบทดลองนะ ไหนลองดึงก้านไม้พัดออกดิ ออกไหม อุ้ยมีนิดนึงมีนิดนึงของเดิมเยอะเลยนะใจร่มๆนะ โอเคนะเดี๋ยวไปวิ่งก่อนทดลองก่อนส่งมอบนะต้องเช็ครายละเอียดนะ แป๊บน้ำมันซีลแป๊บซีลต่างๆที่เราเปลี่ยนไปมันรั่วมันซึมไหมนะครับ แล้วก็น้ำ เช็คหรือยังน้ำเช็คยังจะออกวิ่งแล้ว เช็คแล้วนะโอเคนะครับ คันนี้จะวิ่ง ทดสอบนะความร้อนยังได้ไม่เต็มที่เลยนะ ก็เดี๋ยวค่อยๆไปก่อน ขับไปเรื่อยๆก่อนนะอย่าเพิ่งซัดนะครับ สักพักหนึ่งนะ อย่างน้อยๆได้สัก60 องศา นะ ถึงค่อยขับ ซัดแรงๆนะ ก็คานไปก่อนนะเดี๋ยวคันนี้ จะวิ่งก่อนว่าอัตราเร่งดีไหมนะครับแล้วก็ มีเสียงดังอะไรไหมนะคันนี้หัวฉีดนะฮะ คันนี้หัวฉีด ปลายไม่ได้เปลี่ยนนะครับ พอดีงบประมาณจำกัดแล้วก็จัดการ ปรับต้น เอาระยะยกนะ น้ำมันฉีดใกล้เคียงกันนะครับ ให้พอได้เพราะว่ามันยัง พอได้อยู่หัวฉีดนะ แต่ถ้าหนักๆมากผมจะบอกเลยว่าควรเปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ใช้ก่อนได้นะไม่ใช่ปัญหานะเพราะว่าสามารถปรับได้แต่ถ้ามันปรับไม่ได้ผมจะบอกเลยว่าทำไม่ได้นะครับ หัวฉีดจัดการปรับต้นนะครับ ปรับต้นปรับน้ำมันให้ใหม่นะ แล้วก็ออกมาวิ่งนะครับ ความร้อนใกล้ครึ่งแล้วนะ <laughs> ต้องรอความร้อนใกล้ครึ่งก่อนแล้วซัดอัดเอาพวก ของ สิ่งสกปรกต่างๆนะที่ตกค้างอยู่ในห้องเผาไหม้อัดออกให้หมดนะครับเพราะคันนี้เราก็ล้าง บางอย่างนะอย่างเช่นพวกคราบตะกันตะกอนนะที่ตกค้างอยู่ด้านใน ออกด้วยนะบางทีมันออกไม่หมดต้องมาซัดออกนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวผม ขออนุญาตนะครับทดสอบก่อนนะครับ คันนี้นะฮะจบสวยๆไปเลยนะครับ อัตราเร่งดีมากนะหลังจากที่เรา1ตั้งวาล์วนะครับ2ปรับหัวฉีดนะฮะ แล้วก็มีอะไรอีก เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะคันนี้เนาะเพราะว่าสภาพน้ำมันเครื่องไม่ไหวจริงๆนะครับ คันนี้ จบสวยๆงามๆไปนะฮะ ก็เดี๋ยวกลับถึงอู่ก็ตรวจสอบนะตรวจสอบตรวจเช็คตรงจุดที่เราแก้ไขไปนะว่ามี รั่วซึมหรือไม่นะครับ ขอบคุณ FC นะที่ยังศรัทธา ในตัวเรานะ ที่ นำรถมาให้เราแก้ไขปัญหาไปนะ ขอบคุณทุกแรงใจขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม ผลงานของเรานะเราก็จะทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะเพื่อ ให้ความรู้นะ มีไม่ได้มั่งไม่ได้มั่งก็แล้วแต่ <laughs> เผื่อจะเจอเคสของใครที่เป็นปัญหา เราก็ ยินดีด้วยนะแต่ถ้าว่าเคย ผ่านมาแล้วนะ ก็ไม่เป็นไรทนดูหน่อยนะครับผม <laughs> โอเคนะคลิปนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ กับงานนี้นะฮะ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะก็จะบอกว่า อย่าลืมนะช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะทางช่อง YouTube อู่แง้เจริญการช่างนะครับ และทางเพจ Facebook นะครับอู่แง้เจริญการช่างนะครับสำคัญที่สุดคือกระดิ่งนะครับ กดเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับวันนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับผม จะจบงบไม่บานปลายที่อู่แง้เจริญการช่างนะครับ